อ่ะสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับอยู่กับช่องริวเบาครับอ้าว เจ้าสมพงษ์เป็นอะไรอีกเนาะ เอาเรียบร้อยครับสงสัยมีปัญหาครับเจ้าสมพงษ์ น่าจะความร้อนครับ อันนี้เราไม่ทราบ เพราะเราขี้เกียจเดินลงไปถ่าย แดดมันร้อนครับเดี๋ยวดำ ร้อนถึงร้อนมากมาก เหมือนพายุจะเข้าแต่ก็ไม่ตกครับฝนโอ้โหกวนตีนมากครับ อ่ะน้องมะนาว รอจัดรอจัดอืม กลายเป็นว่า เหลือเจ้าส้มลายคันเดียวครับแต่ไม่เป็นไรครับจะเลิกงานแล้วเหลืออีกประมาณคนละเที่ยว น่าจะเสร็จครับ น่าจะความร้อนครับเห็นเมื่อกี้ถือขวดน้ำลงไปเติมหม้อน้ำครับ ช่างก็วิ่งไปซ่อมครับ ไม่เป็นไรครับคันใหญ่อยู่แป๊บเดียวครับนี่ ลองมะนาวลงไป เสียบรอยร้อยเมีย คุณแผนบ้านกวด <laughs> ฉายานี้นี่ ไม่รู้ใครตั้งให้นะ ธรรมดาครับรถใช้งานครับ มีพังบ้าง ถ้ารถไม่พังก็แปลกครับถ้ารถไม่พัง ยา โอ้ไม่มีสามาด้วยเลยครับเดี๋ยวนี้หมอตาล ตั้งแต่เปิดปั๊มใหม่นี่ สาวหายเลย อุ้ยดับได้ยังไงเนี่ยเสียบอย อ่ะลงไปแล้วครับต้อมเอ๋ย ต้อมเอ๋ยใจเย็น เฮ้ยทำไมเสียงลมตัดอย่างนั้นนะ โอ้ยมือไม้สั่นแท้ อันนี้ผมซูมเอานะมันเลยสั่นๆนะ อาจจะรายตาบ้าง เต็มแล้วครับนี่อุ้ยแป๊บเดียวเลย สองคันนี้ใช้เวลาประมาณสี่นาทีครับสี่นาทีครึ่ง หล่อครับคันนี้นี่ถึงจะอายุเยอะแล้ว คันนี้นี่น่าจะอายุเยอะในกว่าทีมงานโทหนึ่งแล้ว เย้ เสียบอยเห็นสามอะไรครับนี่ ขนาดเขาอุ้มลูกก็ได้นี่ลูกพี่ เขาอุ้มลูกก็ได้ เดี๋ยวยางหัวอีกเด้ <laughs> ส่วนสามชา อันนี้นี่ขนาดแต่ไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นแต่ลมนี่อู้ยอาย วันนี้ดัมซิ่งดินด่วนก็มาครับนะ เสียงเครื่องนิ่มมากครับนี่ตั้งแต่ทำเครื่องมาครับ ใช้ยันน้องตาต้าโตเลย ถ้าไม่ขาย จนตาต้าขับแมคโครเป็นนู่นแหละ <laughs> ทำเครื่องรอบนี้ น้องตาต้า ลูกลูกชายเสร็จตินครับ อย่าไปทำอะไรมาเนาะเนี่ยเนาะ โอ้ แสดงว่าคันนี้นี่ต้องเอาไปทำระบบอันนั้นมาครับ สลับท่อครับเหมือนช่องน้องนนท์ครับ ยิงปิดท่อครับ อย่า เอา คือบลง จอดเลยครับเจ้าสมพงษ์ สลับกันพังครับ <laughs> เนี่ย ร้อนร้อนขึ้นมาขึ้นก่อน ว่าจะลงไปถ่าย เดี๋ยวดำเดี๋ยวดำ เต็มยังเสียมิม เต็มแล้วครับนี่ อ่าเหยียบมาแรงๆเลยลูกพี่ เดินหอบขึ้นเลย โอ้นึกว่าจะเดินหอบขึ้น <laughs> ไม่เหยียบก็ไม่ได้ครับตรงนั้นครับเดี๋ยวดับ มาแล้วครับปาตุง อ้าว ฮอนจัดฮอนจัด อ่ะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ช่อง ริว เบาๆด้วยครับนี่ แต่คลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ